ว้าว อะไรอะ สวาลูโดทุกคน สวัสดีทุกคนกลับมาอยู่กับช่อง maimaGai นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการ Reaction Skibidi Toilet เหมือนกันแต่มันเป็นอีก Universe หนึ่งนะ เป็นอีกจักรวาลหนึ่งชื่อว่า Skibidi Toilet Multiverse ซึ่งมีน้องๆหลายคนนะครับ ก็ขอมาให้ลอง React จักรวาลนี้ดูบ้าง ได้ยินแว่วๆมาว่ามันจะมีตัวละครอื่นด้วยที่เป็นนาฬิกาใช่ไหม ลอง react กันดู เนื้อเรื่องนี่มันเป็นตอนที่พี่รองถูกช่วยเหลือแล้ว เฮ้ย แล้วทำไมสกิลอ้าว อย่าบอกนะมาถึงพี่ใหญ่โดนเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พี่ใหญ่โดน แล้วพี่ใหญ่ทิ่มตัวเองเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้เปิดมาคือฝั่งอ l ลีอันซ์แย่เลยทุกคน นี่ไงตัวนาฬิกา สวัสดีครับ แสดงว่าจักรวาลนี้เนี่ย ตัวเอกจะต้องไม่ใช่พี่รองกับพี่ใหญ่ใช่ไหม เป็น เผ่านาฬิกา เฮ้ยเท่ว่ะ ว้าว อะไรอ่ะ สวาลูโดทุกคน โคตรโกงเลยหยุดเวลาได้เหรอเผ่านี้ ติดลิขสิทธิ์มาเนี่ยมีเพลงด้วย จะมีลิขสิทธิ์หรือไม่ มีระเบิดด้วยทุกคน โกงไปแล้ว เผ่านี้มีชื่อเรียกไหมทุกคน Clockman เหรอ ว้าว ว้าวเฮ้ยเขาทำดีนะเนี่ย ชื่ออะไร Dom Studio เฮ้ยทำดีมาก เฮ้ยเขาทำเฟี้ยวว่ะ ตัดมาที่ฝั่ง Alliance ตอนนี้ ว้าว ดูดิโกงมากอ่ะใช้หยุดเวลาได้ อ๋อแต่หยุดได้จำกัดนะ เราคืออะไรบินไปเอา อ๋อ บินไปเอามาให้โดนกระสุนของพวกตัวเอง มียานด้วยทุกคน โมโหโมโห เหมือนตัวเอกของซีรีส์นี้จะเป็นเผ่านี้เลยนะ <laughs> <laughs> อะไรวะ ทำภาพสวยนะเนี่ย จริงๆด้วยตัวเอกเป็นฝั่ง นาฬิกานี่นะ ย้อนเวลาได้เหรอ อุ้ยอ้าว ตีกันเอง บอกว่าพวกนี้มันปัญญานิ่มนะ โอ้โดนบุกฐานทุกคน แล้วตัวละครเก่งๆในซีรีส์เดิมนี่มาหมดเลยนะ เฮ้ยคืออะไร Cameraman เห็นอะไร What โอ้ยเมื่อกี้ไวฟูเปล่า เมื่อกี้ใช่ไวฟูเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ใช่จริงๆด้วย ไวฟู ไอ้นี่ไอตัวกลายพันธุ์นี่ Skibidi Toilet กลายพันธุ์ What ไททัน TV Man เอ้ยไททันนาฬิกาแมน เขาเรียกว่าอะไรเขาชื่ออะไรคอมเมนต์บอกด้วย เมื่อกี้ได้ โอ้ยสวาลูโด ยิงหยุดเวลาได้ What โอ้ชาร์จพลังยิงปึ้ง นิ่งไปเลยเจอหยุดเวลา พลังอะไรอ่ะโคตร OP เลยอ่ะ อะไรอ่ะสะกดจิตเหรอ หยุดเวลาได้สะกดจิตได้เหรอ อ้าว Scientist ดูดิว่าจะสู้ได้ไหม ดูเขามั่นใจมากเลยนะทุกคน <laughs> TV Man โอ้ตอนนี้โดนลุมแล้ว G-Man ไอจีเหลี่ยมมันมา ยิงมัน หยุดเวลาซาวารุโดะใส่มัน ตายไหม ตายมันจะตายไหม โว้โว้โว้เกือบแล้ว นี่ต่อยหน้ายับต่อยหน้ายับทำไมมันเก่งจังว่าไททันนาฬิกาแมนเนี่ย เอาพี่ใหญ่อยู่นู่นนี่ พี่ใหญ่ที่โดนไอ้นี่แล้วใช่ไหมปรสิตจัดการไปแล้ว อย่างนี้เขาก็ต้องไปสู้กับพี่ใหญ่ป่ะ โอ้โห นี่มันพลังอะไรวะเนี่ย มัน OP เกินไปแล้ว เอ้า Skibidi Toilet เอา POV Man ถูกทิ้งเหรอ จบ เฮ้ยมันดีว่ะ <laughs> เฮ้ยทุกคนป่าว่าช่องนี้เขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะ ความ smooth ของแอนิเมชัน sound effect แล้วก็เนื้อเรื่องก็โอเค เออสนุกดีสนุกดีป๋าเพิ่งได้ดูนะ เห็นว่าเขาเริ่มทำมา 3 อาทิตย์ได้แล้วมั้งแต่ป๋าเพิ่งได้ดู แล้วใครเคยดูแล้วคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่ามันเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร แต่ว่าเท่าที่ป๋าสังเกตมาเนื้อเรื่องเนี้ยมันจะเกี่ยวกับเผ่าใหม่นะ ซึ่งเป็นเผ่า เขาเรียกว่าอะไรเผ่า Clockman เหรอ ซึ่งความสามารถของเผ่าใหม่นี้ก็โหอย่าง OP เลยหยุดเวลาได้ เหมือนจะย้อนเวลาได้อีก แล้วก็เหมือนสะกดจิตได้อีกนะครับ แล้วยังมีไททันเป็นของตัวเองด้วยอ๋อโหนี่มันจะ OP เกินไปแล้วปะป๋าคิดว่าพี่รองกับพี่ใหญ่ในจักรวาลนี้น่าจะไม่ได้มีบทอะไรมากมายนะครับ น่าจะไปเน้นเรื่องของเผ่าใหม่ไปเลย แล้วที่ป๋าชอบเลยเนี่ยคือดีไซน์ของเผ่านาฬิกานะป๋าว่ามันแบบมันดูเท่ดีมันเป็นแบบ เป็นผู้ดีอ่ะผู้ดีอังกฤษอ่ะคิดเหมือนกันไหมเออเท่ดีแล้วก็ดีไซน์ของเนี่ย Clock Titan Man เนี่ยเขาเรียก Titan Clock Man หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะป๋าว่าเท่ดีเท่ดีเหมือนกันนะครับ เออสวยสวยสวยเป็นไงบ้างทุกคนสำหรับจักรวาล Skibidi Toilet Multiverse ถ้าอยากให้ป๋า React ตอนต่อไปของเขาดูก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ